เอ้ยป้าเป็นไงบ้าง ไม่เจอวันเดียวเองนะใจเย็นนะ ป้าก็ต้องไปทำหน้าที่ลูกบ้าง
อย่า อย่าลุยอย่าลุย
ไม่
หน้าสุด
มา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 
ไม่ เมื่อวานไม่ให้
มาค่ะน้องเรียกค่ะ
เนี่ยน้องเรียกแล้ว
รถให้แล้ว
น้องเรียกแล้ว
กลัวอะไร
เกรงใจ สวย ไปละ อะไร
อะไร
บอกว่าสวยอะไรใครเมา
แดง
ยืนเข้ามา
ก็สวยค่ะ นิว
น่ารักอะ
ร้อนมาก
หัวเป็นสีอะไรแล้วเนี่ย
สีแดง
น้ำตาลแดงน้ำตาลแดงยังคงยืนยัน
น้ำตาลแดง
พวกหนูยังเป็นน้ำตาลแดงอยู่
เข้าร่มไหม
เข้าร่มลูกเข้าร่มเข้าร่ม
เข้าร่มเข้าร่มเดี๋ยวร้อน
นั่น
ออกไปกลางแดดไหม
นั่นมันกลางแดด
เอาไปมุมเดิมหนูอยู่
หมุน
ออกไปทางแดด
หมุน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 
เออ เออนั่นแหละ
เอออยู่ได้เลย
เอออยู่นี่
หน้าจอมืดมืดอ่ะ
นี่มัน
แสงนะตรงเนี้ย
หน้าสาวไทย
เหมือนดีว่ะหมวย
หมวยนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เมาส์อะไรหมวยนี่คือใคร
เข้าคลิป
เออใครคือหมวยรู้จัก
ไม่รู้จักไม่เคยดู
ใครก็ไม่รู้
ไม่ทัน
แก
บอกเลยไม่ทัน
เอาไหมเสื้อเขียนมาแล้วไปทำอะไรนะคะ อยากได้แบบอะไรประโยค
น้องยังไม่เห็นเลย
อยากได้ประโยคอะไร
น้องยังไม่เห็นเลยเนี่ย
แกเปิดเลยเนี่ย
โหเนี่ย
เปิดเลย
หงหยก
โอลี่ด้วยนะ
พี่เจี๊ยบ
ไม่รู้เขียนอะไรเอาอะไรดีอะ
จ้า ไอ้รูปดีเทลวันนั้นที่รูปหน้าจออ่ะ
ที่สนามบินน่ะ
เออหงหยกโอลี่บ้า
อย่าไปว่าเจี๊ยบยาย ดูหน้าจอดิ
อะไร
ดูพี่ส้มนะ
อยากไปไหนข้ามไป
ไม่ทำงาน
เข้ากูทำไมเนี่ย พูดไม่ได้กล่าวจะเข้าไง
เดี๋ยวแล้วมันก็เข้าคลิป
พลาด
ไม่เป็นไรใส่เพลงไม่ฮัลโหล
ถามว่าตกมากี่คนวันจันทร์หยุดให้ทำงาน
วันจันทร์หยุดทำงาน เพราะคนนี้ไม่ใช่วันหยุดราชการเหรอ
หยุดไง
วันนี้หยุดราชการ
ราชการ
อยู่ทุกวันอะ
เหรอวะ
ได้ข่าวทำงานเอกชน
แกโดนไล่ออกแล้ว
ไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลย
อ้าว
อะไรลูก เอาไม้
อ๋อพี่กี้มาเปล่า
ไม่หมดอ่ะ
ไม้ป้าไหม
เอ้ย
พี่กี้มีไม้นั่นไงเอาป้าเอาไม้ให้น้อง
โอ้ย
จะล้ม
มองว่าดิ
ระวังระวังระวัง
ไม้ใจยังสิ
โอ้
ไม้
โห
โหแปลว่าอะไรโหแปลว่าจะเอา
โอ้ โหแล้วก็หยิบ
ก็หยิบอ่ะ มีหมด ต่อ
จะได้เชื่อมต่อกันเนาะพี่
ใช่ ต่อไปพี่ก็จะถ่ายรูปกล้องนี้ได้
แล้วแต่นะ
รถค่ะระวังรถนะคะ
ต้องบอกให้รถระวัง
ระวังเราสิ
ไปเราถอยเราถอยออกมา
ได้ปะ
เดี๋ยวพร้อม
คนเตี้ยก็อยู่ข้างหน้าไป
อืม
เมื่อยขา
อีแป้ง
เอ้ยหนูก็เตี้ยไง
ไอ้สูง
อยู่หน้าไปอยู่หน้าไปอยู่หน้าเร็วอยู่หน้าอยู่หน้า
เออเนี่ยหนูก็เตี้ยนะ หน้าไปอยู่แบบนี้
เอามา พี่หยา
เดี๋ยวเขารู้โดนงานนะ
พี่หยาพี่หยาเป็นไรอ่ะ
อยากแบบนี้เร็ว
พี่หยากลัวก็
พี่อยากกล้องพี่อยากกล้อง
ชอบ พี่หยาชอบอยู่วงนอก
พี่อยาก
ได้ปะ
ได้ปะ
ต้องเปิดบลูทูธของโทรศัพท์ก่อนแล้วค่อยเปิดนี่นะ หรอ ไม่อ่ะ
ป้าปิดเผื่อมันเชื่อมของป้า
ไม่ได้เปิดพี่ไม่ได้เปิดของพี่
ถ้ามันเล็ก เออมัน